ปลาไหล มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า มานาเทรัสอัลบัส เป็นปลาน้ำจืด มีรูปร่างเรียวยาว คล้าย งู มีตาขนาดเล็ก มีอวัยวะช่วยหายใจ อยู่ในคอหอย มีต้นกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่น และสามารถพบได้ตามหน้า Facebook Twitter และในขณะนี้ได้แพร่หลายกับผู้ใช้งานสังคมออนไลน์ ปลาไหล มีหลายสายพันธุ์ อาทิเช่น ปลาไหล BRS ปลาไหลสิบโท ปลาไหลไฟฟ้า ปลาไหลซาคุ ปลาไหลร็อกแมน ปลาไหลฮิตเลอร์ ปลาไหลแอนดรอย และปลาไหลแยงกี้เบิร์ด เป็นต้น ปลาไหลสามารถนำไปประกอบอาหารได้ อาทิเช่น ลาบปลาไหล ก้อยปลาไหล เป็นต้น หากจะรับประทานให้อร่อย ต้องรับประทานพร้อมกับการฟังเพลง โอ้ปลาไหล เพื่อการเจริญอาหาร
ปลาไหล เต็ม Facebook เลย
กระจกหกด้าน ขอจบการนำเสนอปลาไหลไว้เพียงเท่านี้ นาริสา สวัสดีค่ะ
ปลาไหล เต็ม Facebook เลย ปลาไหล เต็ม Facebook เลย ปลาไหล